คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
ท้องฟ้าใสๆดูใบไม้ปลิวริ้วลม วีดวิวผสมเสียงลมคล้ายดนตรี หมู่นกใหญ่น้อยบินล่องลอยเสรี ดอกไม้หลากสีสวยงามดีเพิ่มสีสัน ฝูงปลามากมายวนแหวกว่ายในสายชน หลายหลากมากคนชื่นชมว่าสวยดี ฟ้าสวยน้ำใสทั้งพันไม้สัตว์ป่านี้ ตื่นเช้าวันนี้สุขใจดีได้ชื่นชม ชมเพลินตา ได้มาแก่งนี้ พบเห็นสิ่งดีมีทั่วไป ภูเขาแม่น้ำนกกามากมายป่าไม้เขียวขจี ธรรมชาติอย่างนี้ควรมีไว้ให้ลูกหลาน อย่าได้ล้างผลาญทำลายล้างชีวิตช่วยกันรักษาไว้ด้วยดวงใจที่ไฟดี แก่งกระจานมีคู่เพชรบุรีสืบต่อไป
17:13 น.สวัสดีครับท่านฟังครับตอนรับท่านฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของ
ได้
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับวันนี้วันอังคารที่ 25 ธันวาคม 2555 วันนี้ตรงกับขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงวันนี้ผมสุรพลนาคนครทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการครับท่านฟังครับ ก็คงจะเข้าสู่บรรยากาศที่จะ เตรียมรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงวันหยุดติดต่อหลายวันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็การเตรียมการเตรียมตัวแล้วก็รวมไปถึงการนำเสนอสถานที่น่าท่องเที่ยวที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับวันนี้ผมมีแขกร่วมรายการครับ ขาประจำที่ก็ ว่างเว้นก็จะแวะเวียนมานั่งคุยกับเราในรายการนะครับคุณเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยนะครับนานๆมาที
นานๆมาครั้งหนึ่งนะครับเป็นไงฮะ
เพราะช่วงนี้ งานทัวร์เยอะครับ
โอ้เป็นไงฮะ
ก็เลยไม่ค่อยได้มา
มองดูเม็ดเงินปีนี้
ก็ ปีนี้นะครับดูแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะน้อยกว่าปกติ
เหรอครับ
ครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจของทางยุโรปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
โอ้ นั่นมองในภาวะเดิม
ภาวะเดิมครับ
แต่ถ้าภาวะณปัจจุบันก็บอกตอนนี้หัวหินยัวเยียแล้ว
อะไรครับโยเยอาจารย์
คนนี่ครับ <laughs> คุณกบมองเป็นตัวอะไรครับผมกำลังพูดถึงนักท่องเที่ยวครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คือ ฮะ
คุณไปดูแถวแถวยูเครนนะ รัสเซียนะ
อ๋อครับครับ
ต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วสาดออกไปนอกหน้าต่างอ่ะน้ำที่ตกลงพื้นอ่ะ
ครับ กลายเป็นน้ำแข็ง
<laughs> มันกลายเป็นน้ำแข็ง
ครับ
บางที่ -50 องศา-40
ก็
องศา
ฝรั่งเศสนี่รู้สึกว่าจะตายเป็นร้อยคนนะฮะจากหนาว
ตายกันเยอะเลยทีเดียว
ครับแล้วก็ทางยูเครนด้วยนะครับ
ยูเครนนะแล้วก็ทางไซบีเรียทางอะไรเนี่ย
ครับไซบีเรีย
นี่อินทรีมันรู้ดีกว่ามนุษย์มันหนีมาอยู่หนองปลาไหล
มาก่อนมาก่อน
<laughs> มันหลบหนีมาก่อน
ครับเพราะว่า เหล่าพวกนกเนี่ยนะฮะเขาจะรู้ก่อนเขาจะอพยพหนีหนาวมาก่อน
ฮะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวทางยุ
ปีนี้ทำไมมันวิกฤตมันแรงขนาดนี้นะนี่มีโอกาสได้ต้องคุยอาจารย์อัคเนย์กันสักที
ผมก็ว่าดีเหมือนกันครับเพราะว่าแล้วของประเทศเราเองเนี่ยก็อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะ
มัน ฮะ นี่หลายหลายคนนะเอาแค่นครปฐมนี่เฟซมาถามนะอาจารย์หนาวไหมที่บ้านหนูหนาวนักเหลือเกิน
ครับของเราหนาวเหมือนกันครับบนยอดบันเนินทุ่ง
มันยอดบันเทิงทุ่งเหรอ
ครับ ผมแต่นี่ผมเพิ่งกลับมาจากภูเก็ตครับอาจารย์
ครับ
ภูเก็ตฝนตก
ทางใต้นี่ตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมเห็นไหมนี่คือความ
ครับครับ ความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศ
ที่มันความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศของโลกนะ
ครับครับ
แต่บ้านเรานี่โชคดี
ฮะ
นะโชคดีนี่ไปดูตัวเลขที่หอการค้าเขาไปสำรวจนะฮะเศรษฐกิจในช่วงปีใหม่นี่นะครับ เป็นโพลของ มหาวิทยาลัยหอการค้านะครับ
อืม
เขาคาดว่าเม็ดเงินสะพัดทะลุแสนล้านเป็นปีแรกนะ เพราะว่าเขาบอกว่า <coughs> มันมีอัตราการขยายตัวสูงสุดในรอบ7ปี
ครับ
รับอานิสงส์นโยบายจำนำข้าว แล้วก็ค่าแรง 300 บาท
อืม อื
<laughs> นะครับ
มคนมีเงินเยอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ก็เที่ยว
นี่เป็นรายละเอียดเดี๋ยวไปดูในข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะ
ครับ แต่นักท่องเที่ยวคนไทยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ครับ ใช้เงินเป็นแล้วฮะ
อืมครับ
<laughs> คนไทยใช้เงินเป็นแล้วครับ
เพราะว่าตอนเนี้ย ทัวร์จองรถผมขึ้นมาเนินทุ่งเนี่ย เต็มถึงวันที่ 3
อ๋อ
ตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ทุกวัน
ครับก็จะหายไปแล้วนะฮะ
ครับขึ้นไปค้างขึ้นไปค้างครับ
พรุ่งนี้ก็จะหายตัวนะฮะ
ครับ
ไปทำมาหากิน
ครับผม
ไปทำมาหากินอ้าวไปดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งคุณยาใจชูวิชาซึ่งเป็นประธานคณะจัดทำการสำรวจความคิดเห็นประเด็นเศรษฐกิจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะ
อืม
ก็เปิดเผยถึงผลสำรวจเรื่อง พฤติกรรมการใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่ เขาไปสำรวจในช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึง 22 ธันวาคม 2555 จำนวน 1,213 ตัวอย่าง พบว่าประชาชนมีการใช้จ่ายเงินในช่วงปีใหม่ 105,827 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 15.6% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยประชาชนนั้นมีการใช้จ่ายในการเลี้ยงสังสรรค์จัดเลี้ยงเนี่ย
อืมฮึ
สูงสุดเลยนะครับ
ครับ
29.1% ทำบุญ 16.6% ซื้อเสื้อผ้ารองเท้า 13.5% สำหรับการท่องเที่ยว 11.6% แล้วก็มาท้ายสุดนะครับ เกือบจะท้ายสุด ซื้อสุราแล้วก็พวกไวน์
ครับ
10.5% ซึ่งประชาชนก็มีการใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคน 9,153 บาท นี่เฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ต่อคนนะฮะต่อคนนะครับแล้วก็มีการท่องเที่ยวต่างประเทศเพิ่มขึ้น
ต่อคนใช่ไหมครับ
เมื่อเทียบกับ ปีที่ผ่านมา
เราไปเที่ยวต่างประเทศ
มีไปเพิ่มนะฮะมีไปเที่ยวเพิ่มนะฮะ
ครับ
ก็ขออภัย เขาบอกว่าที่ประชาชนไปเที่ยวต่างประเทศนะเอามาเทียบกับปี55นะครับ
ครับ
เพียงแค่ 2.3 2.3 เท่านั้นเองนะครับ
คือ เราไปน้อยกว่าเดิม
ครับเพราะฉะนั้นเที่ยวต่างประเทศเนี่ย 10.9% นะครับแล้วก็ระยะช่วงเวลาการเดินทางก็มักจะออกเดินทางในช่วงที่เขาไปสำรวจมานะปีนี้นะ
ครับ อ่า
28 ธันวา วันเริ่มต้นนะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะกลับวันที่1 มกราคม
ครับ
2556 ห่วงเวลานี่สำคัญนะ
เรื่อง
การเดินทางเนี่ย
การเดินทางการจราจร
การจราจรอะไรต่างๆสำคัญนะฮะบางทีตัดสินใจผิดไปนี่ติดอยู่บนถนนนี่นะ
การขับรถ ครับ ใช่ฮะ
ต้องพกคอมฟอร์ตร้อย ผู้ชายได้ผู้หญิงนี่ลำบากหน่อย
ถุง ถุงพลาสติกก็ได้ครับอาจารย์
ผู้หญิงนี่ลำบากหน่อยนะครับทีนี้ไปดูการเปรียบเทียบมูลค่าการใช้จ่ายแล้วก็จำนวนนะจำนวนชิ้นที่ซื้อในช่วงเทศกาลปีใหม่เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา
ปีปี
2554นะฮะ
ครับครับ
ในด้านมูลค่าในส่วนใหญ่ 49% ตอบว่าไม่เปลี่ยนแปลงยังคงเดิมนะครับ
ซื้อเหมือนเดิม
ถือเหมือนเดิม นะครับ 41.5% ตอบว่าเป็นอะไรตอบว่าเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
นะก็ส่วนหนึ่งนะครับ 8.5% ตอบว่าลดลง เห็นไหมแสดงว่าการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม ครับ
ทางด้านจำนวนชิ้นก็ 60.5% ตอบว่าไม่เปลี่ยนแปลง
อืม
18.1% ตอบว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ 21.4% ตอบว่าลดลง ส่วนแหล่งที่มาของเงินใช้จ่ายส่วนใหญ่ 65.6% ก็คือจากเงินเดือนแล้วก็รายได้ตามปกติ
รายได้ตามปกติเพราะตอนนี้รายได้มันมากกว่าเดิม
ก็สูงกว่าเดิม
สูงกว่าเดิม
ก็ทำให้การซื้อเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นจำนวนชิ้นเท่าเดิมแต่ราคามันเพิ่มขึ้น
ครับ ใช่ไหมครับก็คือใช้เงินมากขึ้นนะครับ
ใช่เนี่ย ครับของผมนี่โดนตั้งแต่วันนี้แล้วกลับมาจากภูเก็ต
นะฮะ เพราะฉะนั้น 65.6% นี่คือเงินเดือนแล้วก็รายได้ตามปกติ 24% จากเงินออม
ครับ
แล้วก็ 10.4% จากเงินโบนัสแล้วก็เงินรายได้พิเศษ นะครับ
อืมครับ
ทีนี้ไปดูข้อมูลที่ทางด้านคุณธนวัฒน์พลวิชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจของ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับอาจารย์ธนวัฒน์บอกว่าการจ่ายเงินในช่วงปีใหม่ 2516 นี้มีความคึกคักนะฮะคึกคักจากมูลค่าการใช้จ่ายนะครับซึ่งเขาคำนวณไปแล้วทะลุ 100,000 ล้านบาทเป็นปีแรก แล้วก็มีอัตราการขยายตัวเนี่ยเป็นตัวเลข2หลัก แล้วก็สูงสุดในรอบ7ปีจากปัจจัยหนุนในด้านการขยายตัวเศรษฐกิจนะฮะที่ดี
ครับ ฮะ
ซึ่งศูนย์คาดการณ์นะฮะว่าปี 2555 นะฮะทางศูนย์ที่เขาคาดการไว้นะครับจะขยายตัวที่ 5.4% สถานการณ์เศรษฐกิจโลกเริ่มคลายความกังวล ไอ้เดิมที่มีปัญหาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจโลกนี่แหละ
อืมครับ
ในหลายกลุ่มประเทศนะฮะ ตอนนี้ เมื่อสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเริ่มคลายความกังวลเนี่ยแล้วก็นโยบายเศรษฐกิจในประเทศก็ได้รับอานิสงส์จากนโยบายเพิ่มค่าแรงนะฮะค่าแรงงานแล้วก็โครงการรับจำนำสินค้าด้านการเกษตรก็ส่งผลให้ประชาชนมีการใช้จ่ายมากขึ้น
อืม อืม
ซึ่งส่วนหนึ่งก็สะท้อนจากการท่องเที่ยวต่างประเทศที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับรอบหลายปีที่ผ่านมาเขาไปดูตัวเลขที่เขาเก็บข้อมูลไว้
เพราะตอนนี้คนไทยนิยมไปเที่ยว
แต่อย่างไรก็ตามนะคุณกบนะ
ครับ
จากการสำรวจจะพบว่าประชาชนเนี่ยยังกังวลต่อเศรษฐกิจ และการเมืองของประเทศจีน ซึ่งทำให้การชะลอใช้จ่ายเนี่ยมัน
จะเอายังไงแน่
ยังมองดู
ฮะฮะ
ยังเป็นพะวงตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งก็ไปพิจารณาจากจำนวนชิ้นที่ประชาชนซื้อสินค้าลดลง สวนทางกับมูลค่าสินค้าที่เพิ่มขึ้น นี่เขาก็เป็นตัวเลขที่เขาวิเคราะห์นะครับในส่วนของทางด้านคุณสวนีไทยรุ่งโรจน์ซึ่งเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะฮะ
อืม ครับ
อธิการท่านบอกว่าการสำรวจความเห็นในประเด็นที่รัฐบาลควรแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุดนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ 32.9% ก็คือทางด้านเศรษฐกิจโดยรวม 30.7% ก็คือเสถียรภาพทางการเมืองนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่ยังยุ่งๆอยู่เกี่ยวกับประชามติเนี่ยอะไรนะครับแล้วก็
ไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง ครับ
25.3% ก็ปัญหาสังคม แล้วก็ถามถึงในปี 2556 อันนี้คือเขาไปสำรวจความคิดเห็นนะครับ
ครับ
ในปี 2556 ในภาวะเศรษฐกิจไทยจะปรับตัวดีขึ้นหรือไม่เมื่อไปเปรียบเทียบกับปี 2555 นี่ถามประชาชนนะฮะกลุ่มตัวอย่างนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ 44.3% คาดว่าจะขยายตัว 4.1 ถึง 5.0% เห็นไหมครับแล้วก็เมื่อถามถึงการใช้จ่ายในการซื้อสินค้าก็พบว่าด้านจำนวนชิ้นส่วนใหญ่ จำนวนชิ้นที่ซื้อนะครับ
ครับ
48.8% ตอบว่าเท่าเดิม 31.8% ตอบว่าเพิ่มขึ้น ในด้านมูลค่าส่วนใหญ่ 46.2% ก็บอกว่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ 45.5% บอกว่าเท่าเดิม ทีนี้ไปถามทางด้านการเมือง ก็ไปถามทางด้าน
การเมืองว่าไงฮะอันนี้น่าสนใจ
เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนใหญ่ 40.9% ตอบว่าไม่แน่ใจ
ว่าจะเป็นยังไงแน่
ไม่รู้จะออกรูปไหนแน่ออกทางไหนแน่หัวหรือก้อยนะครับแล้วก็ 30.3% บอกว่าไม่ควร
ครับ
28.8% บอกว่าควรนะครับในส่วนสถานการณ์ทางการเมืองส่วนใหญ่ 61.3% บอกว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมๆเหมือนเดิมๆวงยังอยู่ในว
เหมือนเดิมๆคือ มีนู่นมีนี่ วงเวียนวงเวียน
งเวียน
วงเวียน
ชีวิต
วนไปก็วนมา
19.7 เขาบอกว่าดีขึ้นแล้วก็
ครับ
18.9 บอกแย่ลง ในขณะที่คำอวยพรที่อยากอวยพรให้ประเทศนะครับประชาชนอยากขอให้พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง
ครับ ผมว่าอันนี้100%นะอาจารย์
38.7 นะครับ แล้วก็ขอให้ภาคใต้สงบสุข
ครับ
12.3% ขอให้ค้าขายดีๆ เรียกค้าขายดีขึ้นเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
9.8% ขอให้คนไทยกลุ่มต่างๆมีความสมานฉันท์เนี่ยที่มีหลายกลุ่ม
ครับ
นะครับ 7.6% แล้วก็ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น 7.2% โดยประชาชนยังต้องการให้รัฐบาลแก้ไขเศรษฐกิจโดยรวม ความมีเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็ปัญหาสังคมแล้วก็ภัยธรรมชาติอย่างเร่งด่วนที่สุดนะครับ
อืม
สำหรับของขวัญจากรัฐบาลที่เขาไปถามจากประชาชนในกลุ่มตัวอย่างนะครับ
อยากได้อะไรจากรัฐบาล
ที่เขาอยากได้นี่ 32.8 ก็คือการสร้างความสงบสุข 11.2 การสร้างความสามัคคี 9.1 ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
อืม
9% ให้ดูแลราคาสินค้าและ 7.9% ให้ดูแลปัญหาคอร์รัปชัน แล้วก็ยังพบว่าทางด้านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์นะฮะ
ครับ
คือบุคคลที่ประชาชนอยากให้ของขวัญมากที่สุด นี่จากผลของโพลนะครับรองลงมาก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ก็คือคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ นี่โพลของหอการค้านะครับ
อืม
ชูวิทย์ติดกลุ่มด้วยนะ
ก็ได้ใจคนบางกลุ่ม
ครับครับครับเพราะนั้นก็มันหนึ่งค่าแรงก็ขึ้นเพิ่มเป็น300นะ
ครับ ฮะ
แล้วก็เรื่องอะไรอ่ะ
ก็ เรื่อง
จำนำข้าวเรื่องอะไรต่างๆ
จำนำข้าวเรื่องอะไรต่างๆนี่มันก็ทำให้มีเม็ดเงินเข้ามาในครอบครัวมากขึ้น
คือบางกลุ่มเขาบอกผลของสำนักโน้นสำนักนี้อะไรต่างๆนะอันนี้ของหอการค้าเขา
ครับ ครับ
ของหอการค้าเขานะครับ
แต่ จริงๆแล้วผมว่า มันอยู่ที่ ตัวบุคคลมากกว่าของประชาชนเราครับว่า
ครับ ฮะ
เรารู้ว่าเงินของเราในบ้านเราเนี่ย
ครับ
ควรจะใช้ไปแบบไหน ครับของผมนี่เองผมรู้เลย นี่วันนี้โดนเข้าไปแล้ว
เป็นไงฮะ
ปีใหม่นี่ผมจ่ายก่อนเลย
ค่าอะไร
เบี้ยเลี้ยงสำหรับปีใหม่
มันก็เหมือนบริษัททั่วไปเขาก็ต้องมีโบนัส
ครับ มีโบนัส
นะ
แต่ปีนี้จ่ายก่อน
จ่ายก่อน
จ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตอนปีใหม่เราโดนอีก
นี่ไม่ใช่จ่ายตั้งแต่เดือนก่อนนู้นนะก่อน 300ใช่ไหมเดี๋ยวคิด 300
ไม่ฮะไม่ครับ <laughs> จ่ายครับจ่ายก่อนเลย นะครับ
ก็มาดูข่าวนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับก็คุยกันอยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี่นะเรื่องการเตรียมการการเดินทางไกลแล้วก็ที่สำคัญหลายที่หลายแห่งเขาก็ตรวจตราพวกรถโดยสารสาธารณะนะครับ
ครับ
เพชรบุรีเราตรวจหรือเปล่าไม่รู้ แต่เมื่อเช้านี้โอ้โห สำนักข่าวโทรกันมาให้เสียบไปหมดเลย เอ๊ะมันมีอุบัติเหตุรถตู้
เออที่รถตู้เพชรบุรี
สาธารณะเพชรบุรีโทรมาเช็คที่เพชรบุรี
ตายสามศพ จริงหรือเปล่าครับ
ปรากฏว่ามันเป็นรถตู้เพชรบุรีกรุงเทพจริงๆอ่ะแต่ไปเกิดอุบัติเหตุที่ราชบุรี
อ่าครับ
นะครับ โอ้โหโทรกันมา
แล้วก็มีเสียชีวิตสามคนไหม
เราก็เช็คกันโอ้โหปรากฏว่านู่นฮะใช่ครับรถตู้เพชรบุรีกรุงเทพหรือกรุงเทพเพชรนั่นแหละแต่ไปเกิดเหตุที่ราชบุรี
ครับ ที่ราชบุรี
เหตุที่เกิดเมื่อ 7 นาฬิกานะครับ
ครับ
ทางด้านพลตำรวจตรีนิพนธ์ผู้พันศรีซึ่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี
ครับ
ก็ได้รับรายงานจากท้องที่นะฮะแล้วก็แพทย์เวรโรงพยาบาลราชบุรีคือในช่วงนี้เนี่ยเขาดูในเรื่องการ อุบัติเหตุเนี่ยจะเป็นอันดับหนึ่งเลย
ฮะ
ตอนนี้สื่อจะให้ความสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นติดตามเรื่องนี้เพราะว่ารถมันเยอะมันโอ้โห
7 วัน10วันอันตราย
นะครับเพราะฉะนั้นทางผู้การภูธรราชบุรีแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนแล้วก็แพทย์เวรแล้วก็มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ราชบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถตู้โดยสารฮะ
ครับ
ยางแตกแล้วก็พลิกคว่ำตกลงคูน้ำข้างทาง บริเวณช่วงเพชรเกษมขาเข้ากทม อยู่ใกล้ๆกับสถานีทดลองข้าว
อืม
หมู่ 1ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ที่เกิดเหตุก็พบรถตู้โดยสารยี่ห้อโตโยต้าสีขาวคาดส้มด้านข้างรถเขียนว่ากรุงเทพเพชรบุรี
อืมวิ่งสายเก่า กรุงเทพสายเก่า
นะครับ เป็นรถตู้โดยสารจากกรุงเทพเพชรบุรีนะฮะและเพชรบุรีแต่เป็นขาเข้าเพราะนั้นก็จากเพชรบุรีไปนะครับทะเบียนป้ายเหลือง
ครับ ครับ
14-3974 กรุงเทพสภาพนี่พังยับเยินทั้งคันตะแคงตกอยู่ในคูน้ำข้างทาง